สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับพบกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาตามกันต่อนะครับกับ 2 สูตรเทียบชนหลักหน่วยบนนะครับ ซึ่งเป็น 2 สูตรเก่าที่เข้าตัวชนมาจากงวดที่แล้วนะครับ งวดนี้จะได้ตัวไหนจะไปต่อหรือไม่นะครับ แล้วก็จะจับคู่ให้กับหลัก 10นะครับ ที่ลงให้ดูก่อนหน้านี้ หลัก 10 ก็ชนกันที่ตัวเดียวนะครับ หลักหน่วย 2 สูตรนี้ก็ชนกันที่ตัวเดียว จับคู่ชุดก็ชุดเดียวนะครับ ก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่า ชุดตัวเลขที่เราคิดคำนวณมานะครับ มันจะตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ คำเตือนนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู 2 สูตรเทียบชนหลักหน่วยบนนะครับ 2 สูตรนี้ สถิติเทียบชนจากงวดที่ออก 646 นะครับ สถิติก็ตามนี้นะครับ ของงวดที่แล้ว 2 สูตรนี้ลงไว้เทียบชนกันที่เลข 1 กับเลข 2 นะครับ กับผลรางวัลที่ออก 972 นะครับ หลักหน่วยบนนะครับ ตัวที่เข้ามาคือ เลข 2 งวดนี้จะได้ตัวไหนเรามาดูสูตรนะครับ สูตรที่ 1 นะครับ สูตรนี้สถิตินะครับเข้ามา จากงวดที่ออก 65 นะครับ 865 เป็นตัวเลข 4 ตัวนะครับ สถิติก็ถือว่าเดินดีนะครับ ยังไม่ผิด 4 ตัวนี้ก็ไม่ถือว่าเยอะมากนะครับ งวดแรกที่ลง 16 พฤศจิกายนนะครับ เข้ามานะครับ1 ธันวาเข้ามา 16 ธันวาเข้ามานะครับ แล้วก็ 2 มกราเข้ามา 1 2 3 4 5 งวดติดนะครับ ที่เราลงที่เห็นผลงานจริงๆนะครับ 17 มกราก็เข้ามานะครับ สูตรนี้กับผลรางวัลที่ออก 972 นะครับ เลข 2 เข้ามา เรามาดูของงวดนี้นะครับ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลัก10หลักหน่วยล่างนะครับมาบวกด้วย หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 10หน่วยล่างนะครับ ก็หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1เลข6บวกกันแล้วได้เลข8ลบ1นะครับตัวแรก เหลือ7 7บวก3เป็น10 10บวก1นะครับเป็น11เอาตัวท้ายนะครับ8701 1กพ69นะครับจะมีมาหรือไม่นะครับ ตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับจะไปต่อหรือไม่ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ เรามาดูสูตรที่2นะครับที่เอามาเทียบนะครับ เทียบชนจากสูตรที่2นะครับเข้ามาทีหลังนะครับสูตรนี้ งวดแรกที่ลงก็17 มกราคมที่ผ่านมานะครับ กับรางวัลที่ออก972เลข2นะครับเข้ามา ของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1นะครับ แล้วก็มาบวกด้วยหลัก10เลขท้ายครั้งที่1 2ครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1นะครับเลข2หลัก10เลขท้ายครั้งที่1เลข6 2บวก6เป็น8 8บวก6เป็น14ลบ1นะครับตัวแรก เหลือ3 3บวก2ได้5 5บวก1ได้6 6บวก1ได้7สูตรนี้5ตัวนะครับ1 กพ69จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับ ตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับระหว่าง2สูตรนี้ เลข8ไม่มีนะครับเลข7เลข0เลข1ไม่มีนะครับ ชนกันตัวเดียวนะครับ7ตัวเดียวเพียวๆ1กพ69จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะครับสูตรนี้ ถ้าเราลองมาจับคู่ดูนะครับกับหลัก10นะครับ ที่ลงให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ3สูตรเทียบชนนะครับ เป็น3สูตรเก่าที่เข้าตัวชนมานะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ ของงวดที่แล้วชนกัน2ตัว7กับ9งวดนี้ชนกันที่เลข5ตัวเดียวนะครับ3สูตรเทียบชนหลัก10บนนะครับเป็น3สูตรเก่าที่เข้าตัวชนมาจากงวดที่แล้วนะครับ จับคู่ก็ชุดเดียวนะครับ หลัก10 5 7คู่เดียวนะครับจะมาไม่มานะครับจะไปต่อหรือไม่นะครับท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะครับ หลัก10นะครับ5ตัวเดียวหลักหน่วย7ตัวเดียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับสูตรเก่าก็ใช่ว่าจะเข้าเสมอไปนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับชุดแรกนะครับ กับ สูตรเลขบนนะครับในงวดนี้ จริงๆก็อยากให้รอดูไปหลายๆสูตรแล้วค่อยมาตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะครับหรือใครถูกใจตรงใจแล้วก็ลองพิจารณาเอานะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ